หุ้นในฮามาแล้วจ้า อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นในฮาครับกับ5หุ้นดังประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้คนลงทุนนี่อาจจะเหงาหงอยไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตลาดหุ้นไทยมันดิ่งลงมาแหละใครจะเชื่อฮะจาก 1,600 จุดฮะจะเชื่อแบบว่าปิดสัปดาห์อยู่ที่ 1514 จุดเท่านั้นเองอ่ะโอ้ หล่นเลยขนาดนี้โดยหลักก็เป็นเรื่องราวของน้ำมันครับคุณผู้ชมครับที่มันร่วงต่ำลงมาประเทศไทยเนี่ยหุ้นพลังงานมันเวทเยอะมันก็เลยเป็นแบบนี้แต่เอาล่ะไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยจะมาคุยถึงเรื่องราวของเศรษฐีกันดีกว่ามีการจัดระดับ เฮ้ยอะไรวะ อะไรมาเนี่ย เฮ้ยลูกเต๋าใครมาเล่นไฮโลแถวนี้เนี่ยอย่าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห
คนรวยอ่ะ
ซาติโน่โอ้โห
เศรษฐีอ่ะ
กูดู เดี๋ยวเศรษฐีมาเลยเหรอ่ะเดี๋ยวพี่ครับลงยุคครับพี่ผมกำลังคุยเศรษฐีหุ้นครับไม่ได้เศรษฐีเกมเศรษฐี
อ่า อ่า โอ้ยช่วงนี้มีตังค์ใช้ไหมน้อง
อย่างพี่ โอ้หุ้นลงไม่ค่อยเยอะเดี๋ยว
เอาตังค์ฟาดหัว
โอ้โห ตบอย่างนี้เลยอ่ะ
ตบอย่างนี้คนมีตังค์ต้องตบฟาดหัว
เดี๋ยวมันเหนียวเดี๋ยวมันเหนียวแหมเอาโอ้โหเป่าอีก ได้ เป่า โอ้โหเป็นไงครับนี่คือนี่ขอสูบบ้างได้ไหม
อ่า
โอ้ซานติโน โอ้ โอ้
ถึงกับสำลัก
อะไรเรา
ต้องสูบเข้าไม่ใช่เป่าออก
เอาละ
พิจารต้องไปฝั่งนี้
เอาภาชนะหน่อยเปล่า
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
โทร พูดถึงเศรษฐีนี่สีกันหมอเสิร์ชเนี่ยรู้จักเปล่าโอ้โห
หมอเสิร์ชเศรษฐีหุ้นแชมป์เศรษฐีหุ้นเนี่ยนะ
โอ้โหแชมป์นี่ไงที่หนึ่งนี่ไงโอ้โหนี่
อ๋อเหรอ
รู้จัก
รู้จักดีเลยเหรอ
ดีเลย
โอ้ยแล้วเขารู้จักแกเปล่า
ไม่รู้จักเปิดช่อง3ดูแล้วเจอ
ไอ้บ้า รู้จักผ่านทีวีอีกเดียวแกดิ
ไม่ใช่อะไรหรอก
อะไรครับ
เขาทำธุรกิจเดียวกันมาก่อนถึงรวย
อ๋อเหรอนี่แกทำธุรกิจอะไรบ้างเนี่ย
อสังหาริมทรัพย์นี่โอ้เหมือนกัน
โอ้ยหมอเสิร์ชเขาทำโรงพยาบาลแต่ว่าอสังหาก็คงมีอยู่ในพอร์ตบ้างนะ ตกลงแกรวยมาจากอะไร
อสังหาริมทรัพย์
จริงป่ะ
จริงดิ
ตกลงว่าทำคอนโดหรือว่าบ้านเดี่ยวหรือว่าสร้างโรงแรมหรืออะไรฮะ
ศาลพระภูมิ
เข้าไปไหว้อย่างนี้เลยฮะ
โอ้โห ไหว้เลยขอหวยแล้ว
คือเดินเข้าไปนี่คนเดินเข้าไปไหว้อย่างนี้เลย
นี่ล่าสุดนะจะไปทำเกี่ยวกับอะไรอัญมณี
เจวเวลรี่เลยเหรอ
โอ้โหทับทิมกรอบ
โอ้ เอาถึงชาม
โอ้โหเอามาเบื่อด้วยนะเอาหวานๆหน่อยนะ
ไอ้บ้า จริงๆเลยอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเศรษฐีมามันยังจะเป่าอีกข
โอ้ คนมีตา
อสูบด้วยอีกได้ไหม
จะอีกรอบ ไม่พอใช่ไหมหน้าเนี่ยโอ้โห
ไม่ต้องละไม่ต้องละ เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของความรวยกันดีกว่านะฮะแต่ว่าอันดับเศรษฐีหุ้นจะเป็นอันดับไหนเดี๋ยวติดตามกันนะครับมากันที่อันดับ5
ริช
Rich โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ Rich Asia Steel ครับโอ้โหชื่อก็รวยนะชื่อบอกว่ารวยนะ
โอ้รวยเลย
Rich Asia Steel ครับมีการฟื้นบริษัทขายหุ้นถูกให้เสียยักษ์โอ้โห
เสียยักษ์
คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับก็คือ สัปดาห์นี้เนี่ย Rich Asia Steel เนี่ยก็มีข่าวคราวเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ขายหุ้น Thai National Product หรือว่า TNP นั่นเองนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยหนี้เขาเยอะมากแล้วก็ที่ผ่านมาก็ขาดทุนแหมคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า9เดือนเนี่ยโอ้โหขาดทุนไปเท่าไหร่
โอ้
161 ล้านบาทโอ้โห แต่คราวนี้เนี่ยมันมีการปรับปรุงหมดเลยก็คือว่าโครงสร้างเนี่ยก็ขายไอ้ตัวของ Thai National Product เนี่ย TNP เนี่ย
เจาะจงให้
ขายออกไปนะฮะอันนี้ก็จะได้ประมาณสัก540 ล้านบาทเข้ามาแล้วไม่เพียงเท่านั้น
เอาไปทำนะนี่ เอาไปชำระหนี้
เอาไปชำระหนี้เอาไปชำระหนี้ไม่เพียงเท่านั้นขาย PP อีก
เออ
แล้วก็ขาย RO อีกโอ้โหคุณผู้ชม
ขาย RO
ก็ขายไปเนี่ยหนึ่งคือพอไปชำระหนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะได้เขาเรียกว่าส่วนลดหนี้มา 300กว่าล้านเนี่ย
อ่าใช่
แล้วก็ไอตัวของ TNP เนี่ยเขาบอกว่าขายไปเนี่ยจะกำไรประมาณสัก100 ล้านแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอที่ขาย RO ขาย PP ทั้งหลายแหล่เนี่ยนี่จะทำให้ฟื้นบริษัทกลับมาได้เลย
รวมๆก็ประมาณ951ล้านบาท
ซึ่งคนที่เข้ามาถือชื่อดังนั่นก็คือเสี่ยยักษ์
โอ้
รู้จักว่าวิชัยวัชรพ้งศ์
โอ เพื่อนกัน
รู้จักเหรอ
เฮ้อใครวะ
เอารูปตามที่คุณผู้ชมเห็นแล้วกัน
อะไรนะ
นะนี่จะบอกให้รู้ว่าเสี่ยยักษ์เนี่ยเป็นนักลงทุนแบบตัวฉกาจเลยครับคุณผู้ชมครับก็ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เขามีการปรับโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีข่าวออกมาผู้บริหารบอกว่ามันจะบันทึกกำไรจากการปรับโครงสร้างนี่ก็คือเขาลดหนี้ให้เนี่ย รวมๆกันทั้งหมดเนี่ย450 ล้านบาทกำไรพิเศษไม่ใช่กำไรจากการดำเนินงาน
โอ้ นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ปีนี้มีกำไรเพราะว่าแม้ว่า9 เดือนของเขาเนี่ยจะขาดทุนไป161 ล้าน
โอ้แน่นอน
นี่คือประเด็นครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้แล้วกันตรงนี้เนี่ยมันไม่ยั่งยืนต้องดูผล ประกอบการที่แท้จริงนะครับส่วนเสี่ยยักษ์เขาบอกว่าเขาตั้งใจมาถือหุ้นนี้จริงๆหุ้นนี้กำลังจะดีว่าไปครับคุณผู้ชมครับ
เหรอ
อย่าออกไปแล้วกันนะเสี่ยโอ้โหมาอีกแล้วแหมแกดิควันนี่มาขโมงเลยนะไปกันที่อันดับ4
รถไฟฟ้าสายสีเขียวยูนิต ITD สเต็กเข้าวิน
แต่ ITD ไม่มีเงาครับคุณผู้ชมครับพ่ายไปแล้วนะฮะก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรารู้ถึงการประมูลรถไฟฟ้าสายสีเขียว
นั่นแหละ
ไปไหนบ้างรู้ไหม
ไปหมอชิดสะพานใหม่
คูคต
คูคต
4 สัญญาครับคุณผู้ชมครับมูลค่าเนี่ยรวมๆกันนะ
มี4 สัญญา
26,000 ล้านบาทนะ
แล้วก็สเต็กคว้าไป2สัญญา
ITD กับยูนิค
เอาไปคนละ1สัญญา
ครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่า CK นี่ชวด
ไม่ได้รับงานนี้ฮะคุณผู้ชม
ไม่มีฉลูเลย
ขานถอกก็ไม่มาครับตุ้ยจะบ้าแล้วแหม
ชวดอย่างเดียว
จริงๆเลย
แต่ยังไงก็แล้วแต่ การประมูลปี 58 ยังมีอีกนะทั้งสีส้มสีเหลืองสีชมพู
เอา
เตรียมเข้าครม.
นะฮะคุณผู้ชมครับ
แล้ว
ก็มาลุ้นกันว่า CK จะได้หรือเปล่าหรือว่าใครจะได้หรือเปล่านะครับฟินเซียเซรัสนะฮะก็ให้ราคาเป้าหมายปี
นี่
2015 ITD เป็น8บาท10 สตางค์เลยนะ
ใช่ส่วนโนบุระอะฮะก็ให้ CK เป้าอยู่ที่ 34.0 บาทต่อหุ้น
โอเคไปกันที่อันดับ3
หุ้นสายการบินตีปีกน้ำมันลู่ร่วงร่วง
คำว่าตีปีกนะครับเดี๋ยว มาดูกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
นี่ตีปีกเอ้ยเอ้
โอ้ยตีปีกเอเอเอ้
ย เอ้ยเอ ยนี่ตีเข่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีศอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ เอ ตีหัวเลยแหมจริงเลย
ไปเรื่อยนะ
เอานี่ก็ราคาน้ำมันมันลดลงใช่ไหมก็เลยทำให้หุ้นสายการบินเนี่ยมันดีด้ากันใหญ่เลย
โอ้โห
ในวันที่ตลาดหุ้นไทยลงเนี่ยมีหุ้นสายการบินเนี่ยบางตัวขยับขึ้นมา
โอ้พุ่งกระฉูด
อย่างเช่นนกแอร์อย่างนี้นะวิ่งแรงทะลุแนวต้านโอ้โหจาก 11 12 บาทตอนนั้นเนี่ยขึ้นมาโอ้โหเกิน13บาท50แล้วก็
โอ้โห 15 บาทมาตรงมาแตะ
มีวันหนึ่งขึ้นไปแตะ15 บาทกว่า15บาท30
จนตลาดหลักทรัพย์เรียกว่ามาหมีมาหมีมาซีแจงเด้อ
ซี่แจงข้อมูลเด้อ
มาซีแจงหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม่ ซึ่งก็ตามเดิมคุณผู้ชม
บอมีหยังดอกบอมีหยังดอก
ไม่มีอะไรในกอไผ่ นั่นแหละ
นะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มันแว่วมา
แววมา
ว่านกแอร์เนี่ยนะฮะ กลุ่ม VI บางกลุ่มเชียร์แล้วก็มีกลุ่มกองทุนบางกลุ่มเนี่ยจ้องซื้อ
เชียร์ โอ
แล้วก็เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันมีการไล่ซื้อแล้วก็มีการทุบลงมาบ้างอะไรเงี้ย
้ นะ
ก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมจะพิจารณาแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าต้องบอกว่าที่ผมสังเกต VI เชียร์เนี่ยเขาเชียร์ตั้งแต่ 11-12 บาทคือเขาไม่ได้เชียร์กันอะไรขนาดนี้ไงนั่นแหละมันก็วิ่งไปครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย
โอ้
ปิดไปที่13บาท60คือวิ่งไป15บาท30แต่ลงแรงเพราะฉะนั้นขึ้นแรงลงแรงก็ต้องดูนะ
พวกกลุ่มสายการบินนี่ฟินิเซียเขาก็บอกนะว่า Q4 เนี่ยจะดีขึ้นเกิดจาก
ฟิลิปบลฟิลิป
ฟิลิป บอลฟิลิปก็บอกเขาจะดีขึ้น มันเป็นเพราะ high season ไง
เขาสู่ high season แล้วไง
ใช่แล้วก็ การเมืองที่เริ่มสงบ
การเมืองสงบนักท่องเที่ยวกลับมาแต่ฟิลิปนะที่เขาเชียร์พวก AAV กับ BA
เขาบอกว่ายังกำไรอยู่ตอนนี้ยังกำไรอยู่
บางกอกแอร์เวย์ นะฮะ เขาบอกว่านกกับไทยเนี่ยยังขาดทุน
ยังขาดทุนอยู่นะฮะ
นะครับ เขาบอก AAV เนี่ยจะมีผลการดำเนินงานที่ดีมากจากปริมาณนักท่องเที่ยวเดือนตุลาคมกลับมาดี 6% ส่วน BA จะมีการเติบโตนะครับเพราะว่าท่าอากาศสนามบินนานาชาติสมุยเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งรายได้หลักอยู่แล้วก็นักท่องเที่ยวฟื้นกลับมานกแอร์ล่ะว่าไง
ที่สมุย นกแอร์กับผู้โดยสารในประเทศซึ่งมีตัวแปรที่สำคัญของเศรษฐกิจเขาเนี่ยนะเขาบอกว่ามันชะลองานเรื่องการจับจ่ายไปเที่ยว
คือคนยังไม่ใช้จ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะนี่คือคำพูดของฟิลิปนะคุณผู้ชมนะแล้วการบินไทยก็ยังขาดทุนอยู่คือการบินไทยเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะยังขาดทุนอยู่แน่นอนแหละครับก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบล.ฟิลิปก็เลยบอกว่าสมมติว่าเป็นนกใช่ป่ะเพราะนกตอนนี้เนี่ยมันวิ่งแรงนะฮะก็แนะนำซื้อไว้ที่
คนยังไม่อยากจะไปเที่ยวอะไร โอ้ <laughs> มันวิ่งแรงนะ
14 บาท กิมเองบอกว่าแนะนำขายอยู่ที่
นี่
11 บาท 10 สตางค์แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองเชิงเทคนิคครับคุณผู้ชมครับ
อ่ะ สวนทางกันเลย
13 บาท 50 เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินใจครับว่าถ้ายืนได้เนี่ยมันยังโอเคอยู่นั่นเองแหละ ไปดูกันที่อันดับ2
หุ้นน้ำมันกดดันตลาดหุ้นวู
โอ้ยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตลาดหุ้นไทยมันวูบขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากหุ้นพลังงานที่มันวูบแรง
นี่นะ โอ้นี่ไงช็อกกันเลยหุ้นเกี่ยวกับน้ำมันนี่ช็อกเลย
ช็อกเลย เพราะว่าราคาน้ำมันดิบยังลงต่อเนื่อง
โอ
เวส้เท็กซัสไนเมกนี่เห็น 50 ปลายๆนะ
โอ้ โอ้โห 50 ปลายๆแล้ว
หล่น 60 ไปแล้วนะ
เออ
นะคุณผู้ชมนะ60 เหรียญต่อบาร์เรล
อื
นะหลังจากโอเปกเนี่ยยังคงกำลังการผลิตอยู่
ม
ที่ 30 ล้านบาร์เรลอยากรู้
อืม อยากรู้สาเหตุไหม
อยากรู้บอกหน่อย
เขาบอกว่าเพื่อต้องการรักษาสัดส่วนตลาดก็เลย
ส่วนแบ่งตลาด
บีบให้บริษัทผู้ชั้นนำในสหรัฐเนี่ยเชลเนี่ย
พวก shale gas พวกผลิตน้ำมันอันนี้อธิบายให้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยมันมีน้ำมันดิบที่ธรรมดากับน้ำมันดิบจากหินดินดานอยู่ที่สหรัฐซึ่งพวกนี้เนี่ยเขาก็ผลิตออกมาได้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือ
นั่นแหละ อืม
พอมันผลิตออกมาปุ๊บเนี่ยอุปทานมันเกินเขาก็เลยบอกว่าโอเปกก็บอกว่ายังคงแบบว่าไม่ลดกำลังการผลิตเพราะว่าต้องการที่จะทำให้ราคามันต่ำอยู่อย่างนี้
อ่า อ่า อืม
ทำให้ไอ้พวกบริษัทที่ผลิตพวก shale gas เนี่ยมันตาย
เนี่ย เพราะแต่ว่าต้นทุนของเขานี่นะอยู่ที่ 40-70 ดอลลาร์สหรัฐนี่ shale gas เนี่ย
ต่อบาร์เรลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่าทำให้พวกนี้เนี่ยไม่กล้าผลิตออกมา
อื
จะได้เห็นภาพไปนะครับ
ม และสองก็คือปริมาณการผลิตน้ำมันจากอิรักเนี่ยก็จะเข้าตลาด
อิหร่านนะฮะจะเข้ามาครับแล้วก็อะไรอีกครับ
อิหร่าน ปริมาณการต้องการใช้น้ำมันก็ชะลอตัว ส่งผลให้เกิดปริมาณผลิตน้ำมันมากกว่าที่ใช้
ก็คือ supply เนี่ยคนผลิตเนี่ยมันสูงกว่า demand นั่นเองหรือความต้องการใช้นั่นเองแหละครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้
อืม
ราคาน้ำมันร่วงแล้วก็มันทำให้ตลาดหุ้นไทยร่วงด้วย
โอ้
CIMB เนี่ยคาดการณ์มาเลยว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยจะดิ่งลงไปที่
โอ้โห 40-50 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนี่โอ้แม่เจ้า
เยอะนะ
จะไปขนาดนั้น
ก็ตอนนี้โอ้โหใครจะไปเชื่อว่าทั้งปีเนี่ยไทยออยล์ประมาณการ
โอ้โห
ราคาน้ำมันดิบอยู่ที่90เหรียญ
ตอนนั้นนะโอ้ตอนนี้ลดมา50 กว่าแล้ว
แต่ตอนนี้ มันจะไป 40-50อ่ะ
โอ้
โอ้ตาย
น้ำมันเราจะใช้น้ำมันถูกกันแล้ว
ไอ้น่าดี
แต่หุ้นนะ
ลอง
<laughs>
นั่นแหละอ่ะ
เออ
ก็ทำให้หุ้นไทยมันร่วงลงมานะครับแต่ถ้าเทียบกันนะฮะราคาน้ำมันดิบเบนซ์เนี่ย
อืม อืม
กับ ราคาหุ้นไทยที่มันร่วงลงมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันร่วงลงมาเนี่ย
เขาบอกว่าหุ้นไทยเนี่ยนะยังลงน้อยกว่า เออก็แสดงว่า
ก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับดูกันเอาเองแล้วกันนะครับอ่ะก็ผลกระทบที่จะโดนนะครับก็คือพวกปตทปตทสผไทยออยล์ PTTGC PCP ครับคุณผู้ชมครับบางจากนั่นเองแหละอ่ะแล้วอะไรอีก
เอ อ อ่า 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 อ่าอ่านั่นแหละนะ อืม บล.ทรินิตี้ก็เลยให้แนวรับแนวต้านของปตท.ไว้ที่330 บาทถึง327 บาทนี่คือแนวรับแต่แนวต้านก็อยู่ที่338 บาทถึง341 บาทครับ
ครับผมอ่ะโอเคไปกันที่อันดับหนึ่ง
เจาะบิ๊กเศรษฐีหุ้นไทยรวยอู้ฟู่ฮู้ฮู้ฮู้
นี่ไงถึงเวลาที่เราจะมาเจาะความรวยกันนะครับคุณผู้ชมครับเศรษฐีหุ้นน่ะคือเอางี้ปกติเนี่ยนิตยสารการเงินการธนาคารเนี่ย เขาจะจัดพวกอย่างเงี้ยแหละออกมาโดยเขาจะคำนวณราคาหุ้นปิดณ30 กันยายน
อืม
ก็คือวันสุดท้ายของไตรมาส 3แล้วก็จะออกมาประมาณสักเดือนธันวาคมตรงนี้แหละ
อืม
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งขึ้นมาคือ
นี่เลยหมอเสิร์ชสีไหมเพื่อนผม
ประเสริฐปราสาททองโอสถครับคุณผู้ชมครับก็บจ.
นี่เลย อันดับหนึ่ง
กรุงเทพดุสิตเวชการเจ้าของเครือโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะรวมไปถึง
อืม นาน
BA ด้วยครับคุณผู้ชมครับ
มีมูลค่ารวมก็อยู่ที่ 57,900 กว่าล้านบาท
ที่เขารวยขึ้นเท่าไหร่
รวยขึ้น 21,000 กว่าล้านบาท
หรือว่า 58.24% ครับคุณผู้ชมครับคือปีที่แล้วยังอยู่ที่2อยู่เลยนะ
โอ้โห อ่า
ปีนี้ขึ้นมาแล้วอันดับ 1 ครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าหุ้นที่เขาถือก็มี
ขึ้นมาที่หนึ่ง
BGS นะครับมีนนทเวชนะครับแล้วก็มี BA นะครับก็ความมั่งคั่งของหมอเสิร์ชเนี่ยอันนี้เขาอาจจะยังไม่รวม BA นะนั่นแหละความมั่งคั่งของหมอเสิร์ชเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็เลยสามารถศึกรักษาบัลลังก์แชมป์ไว้ได้
อืม นี่ไงมีสาเหตุ
สาเหตุอะไร
เพราะผมรู้จักไง
เหรอเขาเลยรวยเหรอเอาว่ากันไปอ่ะไปกันที่
เอ ออืม อ่ะ
อันดับ2ของเศรษฐีหุ้น
คุณ คุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์
ท่านนี้แหละครับพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับก็
อ่า อ่า
เมื่อก่อนเนี่ยอยู่อันดับ
อันดับห้า
5 ปีที่แล้วอยู่อันดับ5 ปีนี้ขึ้นมาแล้วอันดับ 2นะครับ
อืม อ่า
ก็บอกตรงๆเลยนะครับเขาถือครองหุ้นรวมมูลค่า
ว่ารวมมูล 41,579 ล้านบาท
รวยเพิ่มขึ้น 16,000 ล้านบาทจากราคาหุ้นที่มันเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับส่วนใหญ่ถือหุ้น
โอ้โห อืม
PS พฤกษานะครับไปกันที่อันดับ3ของเศรษฐีหุ้นไทย
อืม โอ้คนนี้เลยคุณครีลีกาญจนภาค BTS Group Holding
โอ้ BTS นี่เองส่งเข้าประกวดครับคุณผู้ชมครับก็
อ่า
ปีที่แล้วอันดับ2นะแต่ปีนี้อยู่อันดับ 3 ร่วงลงมาหน่อยครับก็หุ้นที่เขาถือครองเนี่ยมูลค่า
อ่า อ่าลดมาหน่อย อืม ก็
39,000 ล้าน
โอ
นะครับก็เพิ่มขึ้น
้
4,980 กว่าล้านบาท
ก็มีทั้ง BTS มีซีริมี VTI
สายสิริ VGI ไปกันที่อันดับ4
คุณสมโพธ
อาฮูไนคือคนนี้เนี่ยเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการบล.ยวนต้าซึ่งโด่งดังมากนะฮะแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยเข้ามาเป็นกรรมการเข้ามาเป็น
อาหุไน อ่า
ผู้บริหารของ
อ่า
EA
EA อ๋อพลังงานแสงอาทิตย์
พลังงานบริสุทธิ์ครับคุณผู้ชมครับก็
เออ
กระโดดขึ้นมานะครับปีที่แล้วอยู่อันดับ10กระโดดขึ้นมาอันดับ4เลย
โอ้แม่เจ้ากระโดด
รวยไหมถือครองหุ้นรวมมูลค่านะ 36,000 กว่าล้านอ่ะ
โอ
รวย้เป็นเพราะว่าหุ้น EA ครับคุณผู้ชมครับปีที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่6 บาท 7 บาทเองปีนี้ขึ้นไป
อืม โอ้
24 25 บาทนะ
โอ้โหแหม
ขึ้นมา27อ่ะแต่วันที่ปิด30 กันยายนที่เขาคำนวณอ่ะ
อืม
นั่นแหละก็ขึ้นไปที่24 บาท 20 สตางค์
โอ้ ว้า
นะฮะก็เลยรวยไปเลยฮะคุณผู้ชมครับจับตาคนนี้ให้ดีแล้วกันรวยเยอะเหลือเกินไปกันที่อันดับ
รวยแบบไม่รู้ตัว
5 ของเศรษฐีหุ้นไทย
คุณนี่เลยอนันต์อัศวโภคิน
แฮนแลนด์แอนด์เฮา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ส์นะครับคุณผู้ชมครับก็มีแลนด์เฮาส์มีแมนดารินโฮเทลนะครับอันดับ 6 ครับ
ไปเลยเหรอ
ไปต่อเลย
อันดับ6คุณนิติโอสถานุเคราะห์
ของอะไรนะM150 ใช่ไหม นั่นแหละทาระ
จากว่าโอสถสภาเต็กหมูจำกัด
โอสถสภา คือคนนี้เนี่ยผมถือว่าในบรรดาที่พูดทั้งหมดเนี่ยผมถือว่าคนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักลงทุนที่ลงทุนได้เก่งมาก
โอ
คือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะถือบริษัทของเขาแต่ว่าคุณนิติโอสถานุเคราะห์เนี่ยเขาเป็นนักลงทุนจริงๆ
้ โอ้โห
เขาถือหุ้นเนี่ย14 ตัวมีมินนะไมเนอร์นะฮะมีโฮมโปรมี CPN
โอ้แม่โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเหลือเกิน
มี Big C มี Centel มี BKI นะครับกรุงเทพประกันภัยมีไทยเพรสซิเดนท์ฟู้ดนะครับมาม่าไงรู้จักป่ะ
มาม่า
IRC นะครับอมรินทร์นะครับแบตเตอรี่ 3K
แบตเตอรี่โอ้โห
S&P
โอ้ช่วงนี้มีแต่ของอร่อย
นะครับ C1 คุณผู้ชม
<laughs> โอ้เยอะเหลือเกิน
ใช่คนนี้แหละนักลงทุนแท้จริงเลยครับคุณผู้ชมครับร่ำรวยถือครองหุ้น
โอ้โห ถือไว้เพียบเลย
จริงจริงจริง
ถือหลายบริษัทเลย
มูลค่ารวมเนี่ย 24,000 กว่าล้านบาท
เป็นผมไม่ถือวางไว้เฉยๆไม่หนักอะนะ
<laughs> จะได้ไม่หนักฮะ อันดับ 7
คุณวิชัยทองแตงนี่รู้จักกัน
ร่วมจากอันดับ 6 ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
CDH งาถือไว้
มูลค่าถือครองก็ 22,000 22,294 ล้านอันดับ 8
อันดับ8หทัยสิริวิริยกุลนี่คุณค้นนี้
โอ คนนี้เจ้าของน้ำงานโรงงานน้ำตาลอะไรอ่ะ
น้ำตาล
KTIS อ่ะเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่น
อ๋อ เอ้ย
เพิ่งเข้าตลาดกันมา
เอาเพิ่งเอาตลาดก็รวยรวยไหมรู้ตัวนะ
ก็ ร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวยเขาคือ IPO เวลาเข้ามาเขาร่ำรวยกันทั้งนั้นแหละ ไปกันที่อันดับ 9
คุณพิษโพธารามิก
แจ๊สไงคุณผู้ชม
นี่แจ๊ส
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าปีที่แล้วเขาอยู่อันดับ 3 ปีนี้เนี่ยหุ้นแจ๊สมีเรื่องราวเยอะแยะ
โอ้โห story เพียบเลย
ก็เลยตกมาอยู่อันดับ 9 นะครับเขาก็ถือหุ้นแจ๊สกับหุ้นโมโน อันดับ 10
อันดับ10
วิลเลียมเอลวูด
กลุ่มวิลเลียม
เฮเนก
อันเด็กโอเค
นะครับก็คือคุณวิลเลียมอีเฮเนกี้นะฮะของไอ้นี่ไงเจ้าของมิ้นท์น่ะ
อ๋อ
รู้จัก
ไม่รู้ใครอ่ะ
<laughs> พันโทเจ้าของไมเนอร์เครือไมเนอร์กรุ๊ปครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ถือว่าอย่างพิซซ่าที่คุณกินเนี่ย11
นั่นแหละฮะ
12ก็ของเขาแหละ
อ๋อ
นั่นแหละนะก็นี่ก็คือภาพของบุคคลที่ร่ำรวย
นะ มาดูตระกูลไหมตระกูล
เอามีตระกูลด้วยเหรอ
มีตระกูลด้วยสิ
ไปที่โคตรมันกันเลยครับ
โอ้
เอาตระกูลเรียกตระกูลเรียกตระกูลเรียกตระกูล
ตระกูล ตระกูลจิราธิวัฒน์นี่ตระกูลนี้
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่งเลยแหละ
เป็นไงรวยขนาดไหนเนี่ย
รวยเลยมีตระกูลอยู่32คน
เศรษฐีหุ้นนะ
เศรษฐีหุ้นรวยอยู่ที่
ถือครองรวมหุ้น
69,391ล้านกว่าบาท
ล้านบาท โอ้โหเยอะนะอันดับสอง
มั่งคั่งเพิ่มขึ้นเลย
อะไร
นายแพทย์ประเสริฐประสาททองเนี่ย เนี่ยคนนี้แหละอันดับสองอันดับสอง
อันดับสองนะในเทศภาษาทองโอสถครับคุณผู้ชมครับก็ทั้งครอบครัวถือหุ้นรวม 65,314 4 ล้านนะครับอ่ะนะฮะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขารวมตัวของ BA หรือว่า
รวมหรือยัง
หรือยังนะฮะก็คือคงยังไม่รวมเท่าที่ดูอย่างตรงนี้นะอ่ะแล้วก็มาดูต่อ
ตระกูลอันดับ 3 ก็คือตระกูลวิจิตรพงษ์พันธ์
วิจิตรพงษ์พันธ์ครับอันดับ4
อันดับ 4 ตระกูลกาญจนภาค
อันดับ 5
ตระกูลทองแตง
ทองแตงวิชัยทองแตงครับแล้วแชมป์เก่ามารินนท์ล่ะ
ตระกูลมารินนท์เหรอ
ที่เคย
14 ปีนะที่ดังมา 14 ปีไปอยู่นู่นแล้วอันดับ 6
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ช่อง 3 มีปัญหา BC หล่นลงมา นี่ครับคุณผู้ชมครับก็คือภาพนะฮะที่เราให้เห็นนะครับถึงเวลาทอยลูกเต๋าอีกแล้วครับ จะไปสร้างแลนด์มาร์คที่ไหนต่อ ฮะเฮ้ยใครวะ
สนุกกันมากไหมเนี่ย
นี่อะไรเนี่ย
เอาลูกผมมาเล่นเนี่ย
อะไรครับลูกไหน
ลูกเต๋านี่ไง
ลูกเต๋า
ลูกเต๋าลูกผม
ว้าย
คือพี่เต๋าไปถึงนี้ได้ไง
โทษครับพี่ครับ โอ้แล้วจะไปสร้างแลนด์มาร์กอะไรต่อลากันไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ โอ้โห โอ้พี่เต๋าได้ลูกแล้วโอ้ได้ลูกแล้วเอาเลยอ่ะแหม ลาแล้วคุณผู้ชมอย่าไปเครียดหุ้นตกอย่าไปเครียดนะฮะอย่าไปเครียด
อ๋อแกไม่เครียด
โอ้โหกูกระบับเลยอย่าไปเครียดเล่นหุ้นนะคุณผู้ชมนะบอกกันตรงๆเลยนะเสียเป็นเรื่องธรรมดานะฮะส่วนได้เนี่ยเป็นเรื่องที่พิเศษมากเลย
นึกว่าได้เป็นเรื่องลำบาก
ไปละสวัสดีครับ